สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาได้รวบรวมค่ะ สิ่งที่นักวิจัยนะคะสำรวจใต้ท้องทะเลค่ะ รวมทั้งด้านธรณีวิทยา สัตวศาสตร์นะคะพฤกษศาสตร์ทางทะเลค่ะ มาจัดแสดงไว้ที่นี่เลยนะคะ เพื่อให้ผู้เข้าชมนะคะ เข้าใจและรับรู้นะคะ ถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล ข้างหลังนี้ค่ะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ที่ฟ้าจะขึ้นไปนะคะ จะเป็นอย่างไรตามฟ้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปกัน อาคารเทิดพระเกียรติแห่งนี้ค่ะจัดแสดงเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยทรงสืบทอดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ตามพระราชปณิธานเดินตามรอยเท้าพ่อหรือ In My Father's Step ตลอดจนพระราชดำริเพิ่มเติมในเรื่องของทรัพยากร โดยมุ่งเน้นเทิดพระเกียรติในลักษณะเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ และนี่นะคะก็เป็นผลงานการสำรวจโลกธรรมชาติของนักวิจัยไทยค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนกับจิ๊กซอว์เล็กๆนะคะ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจของโลกธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกครั้งนะคะ การสำรวจเหล่านี้นะคะ ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเลยล่ะค่ะ เวลาไปเที่ยวค่ะหลายคนชอบทำกิจกรรมดำน้ำดูปะการัง ดูสัตว์น้ำใต้ท้องทะเลที่สวยงามของไทยค่ะ แต่คุณผู้ชมมาดูนี่ค่ะ วัสดุที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก ขวดน้ำขวดแก้วนะคะ หรือแม้กระทั่งกล่องนมถ่านไฟฉายหรือต่างๆนานาก็สามารถทำลายระบบนิเวศใต้ท้องทะเลได้ เริ่มจากใกล้ตัวเราง่ายๆเลยค่ะ ลดการใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟมนะคะ ที่ใช้เวลาการย่อยสลายนานมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่ากล่องโฟมไม่สามารถย่อยสลายได้เลยนะคะ เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำมากๆ ฉะนั้นแล้วค่ะ เวลาไปเที่ยวก็ลดการใช้สิ่งของเหล่านี้นะคะ หรือว่าทิ้งขยะให้ถูกที่แยกขยะเวลาทิ้งด้วยนะคะ ธรรมชาติที่สวยงามจะได้อยู่กับเราไปได้นานๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นอาคารหลังสุดท้ายนะคะ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาหมาจอค่ะ หันหน้าออกสู่ท้องทะเลแบบนี้เลย คุณผู้ชมจะมองเห็นเกาะแสมสารนะคะ ตั้งรวมกับหมู่เกาะอื่นๆ ตัดกับน้ำทะเลสีฟ้าคราม แล้วก็ท้องฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่คิดว่าทะเลบ้านเราจะสวยขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ที่นี่เขาเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึง 4 โมงครึ่งถ้าใครมาเป็นหมู่คณะนะคะ แนะนำให้ติดต่อทางพิพิธภัณฑ์มาก่อนนะคะหมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วค่ะ วันนี้ฟ้าต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ